สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจัดให้นะฮะ Toyota Yaris 1.2 ตัว G นะครับผมท็อปนะ รถเป็นรถปี 2018 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม ตัวนี้นะครับผมได้ไฟหน้านะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์นะ พร้อมไฟ Daytime Running นะครับผม ไฟตัดหมอกตรงรุ่นนะครับ ลูกค้า ล้อแม็กนะฮะอัลลอยขอบ 15 นะครับผม ยางเขาเป็นยางปี 2022 นะ ยางยังสภาพใหม่ดอกยังเต็มอยู่เลย กระจกนะครับผม กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับผม แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยครับผม ตัวรถเป็นสีดำจากโรงงานนะฮะ นี่นะครับผมรุ่นของเขาคือตัว G นะครับผม ภายในนะครับผมเอี่ยมๆเลย ตัวนี้เขาจะได้แผ่นกันกลิ่นนะครับผมมาด้วยนะซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับผม หัวน็อตไม่มีขยับนะลูกค้านะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับผม ภายในนะครับผม ตัวนี้เขาได้เบาะหุ้มหนังมานะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ปุ่ม push start กุญแจ keyless นะครับผม หน้าจอนะฮะ CD MP3 USB เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม จอแอร์เป็นจอดิจิตอลแล้วเรียบร้อยครับผม พวงมาลัย multifunction นะครับผม เลขไมล์นะครับคันนี้ 82,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะลูกค้า iCar จัดโปรโมชั่นให้นะลูกค้านะครับผม คันนี้นะครับผม 329,000 บาทนะครับผม ผ่อนเริ่มต้น 5,700 กว่าบาท จัดสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะครับผม คันนี้ iCar แถมฟรีประกันภัยชั้น 2 บวกนะครับผม ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะฮะ ฟรีเช็คระยะเข้าศูนย์ให้นะครับผม ลูกค้าต่างจังหวัดเราส่งให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญแถมฟรีจอ Android ให้ด้วยนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับผม Toyota Yaris 1.2G ตัวท็อปนะครับผมปี 2018 นะครับ สวัสดีครับ